เกมค้างครับเหี้ยอะไรวะ มันกำลังบันทึกอยู่เหรอ อ๋อเยี่ยมบันทึกอยู่ครับ สังเกตได้จากแถบข้างบนที่มันเป็นเสาอากาศนะกำลังบันทึกอยู่นะครับ เอาละมา ขณะนี้กำลังบันทึกความคืบหน้าแต่ไปหยุดการบันทึกเราบันทึกอยู่เนาะ ตอนนั้นผมไม่เห็นอันนั้นวะ เล่น เอ เอฟ เค นี่ก็ สิบโมงสี่สิบสี่แล้วเน็ตช้าจังวะ โอเคได้แล้วนะครับ เกม Tom and Jerry Chase นะครับผม กลับมากับเกมกระแส มันเป็นเกมในกระแสเลยนะเว้ยในตอนนี้เป็นเกมแบบ พวกในกระแสเลยนะครับ นี่นี่มีอะไรบ้างปะ ที่มีอะไรให้ผมเล่นในวันนี้บ้าง นี่มันพุธใช่ไหม เจอทองคำกูว่าแล้วกับ ห้า วี ห้า ห้า วี ห้า ใครมันอยากจะเล่นวะ ช้าไปเกิน ห้า วี ห้า พวกไม่มีใครเข้าก็ ไปเล่นธรรมดาเล่นแมวดีกว่าเนาะเออ เออลืมเออลืมพูดเมื่อกี้เลยสวัสดีครับก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับพานุ to Gameplay ครับผมก็ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Tom and Jerry Chase นะครับในเซิร์ฟเอเชีย วันนี้ก็จะมาเล่นแมวเนาะ อาจจะเล่นแมวใหม่หรือไม่ก็เล่นทอมก็ได้นะว่าเล่นแมวใหม่ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ เออยังไม่ถนัดนะ อุ้ยแรงจะเปิดแล้ววะ รางวัลออฟไลน์อีกแล้วอ๋อ เห็นว่ามันมีประกาศ วันนี้อ้าวพรุ่งนี้นี่หว่าอ้าววันนี้เหรอ วันนี้ตอนไหน ถึงสิบเอ็ดโมง เอาก็อีกไม่กี่นาทีนี่หว่ามันก็จะเสร็จแล้วนี่หว่าเออ มันเอาอะไรมาเนี่ย ฮาโลวีนเข้ามา แล้วก็มีสกโอ้ยกูว่าแล้วให้กูเติมอีกแล้วครับผม โปรโมชั่นฮาโลวีนวันฮาโลวีนลูกอม เหมือนกับว่ามันให้เราเอ่อทำกิจกรรมสอดใส่ฟรีด้วยนะครับ มา โอ้คนจีนเว้ย จีนสามเหรอ สามารถบันทึก ปิดไมค์ก่อน มา เราเจอคนจีนนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันจะเล่นอะไรกันบ้าง มันเล่นหนูราชาตัวนี้ ตัวนี้ผมเกลียดมากเลย เพราะ skill โล่ทำให้ผมเกลียดอะ ผมคิดว่ามันต้องเอาโจรสลัดแน่นอนครับ หรือว่าจะเล่นตัวไหนดี ทอมกระบี่น่าจะ work นะ หรือไม่ก็แมวขาว แต่ว่าถ้าผมเล่นแมวขาวมันก็จะ work นะ อืม เคสเหรอ ชุดหลับเลย เออ อยากเล่นทอมกระบี่อะ ทอมกระบี่แล้วกันนะ ไหนก็ซื้อ season pass มาแล้วอะ ไม่เติมก็ไม่ได้นะครับ เสียเงิน <laughs> เกมนี้เติมแพงมากครับ season อ้ามันเปลี่ยนตัวอื่นได้ไหมโจรสลัดเออดี ผมเกลียดโจรสลัดมากครับ ตัวปัญหาเลยแหละ คืออีแม่งแบบว่าโคตรอีโคตรตัวปัญหานะ ทัฟฟี่นางฟ้าเหรอ ไม่กลัวเว้ย แน่จริงก็เข้ามาสิ เอ้ยมีโรบินฮูดเจอรี่ช่วยจุกเลยนะ โอ้โหมีทัฟฟี่คอยยิงระเบิดใส่อีก ไม่รู้เล่นระเบิดหรือเล่น อาร์ พี จี ไม่รู้ไง ตายซะมึงนี้อ่ะ มาผม
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอ้ ปิงเลยเว้ย ขนาดกูซื้อเน็ตมาเล่นแล้วนะ เนี่ย
A robot mouse is on site.
ผมต้องรีบมาแย่งชิงเค้กจากหนูก่อนเนี่ย ไม่งั้นมันจะเก็บได้หมด skill หนึ่งละ skill ฟัน อืม หนึ่งดอกลูก โดนไป เจออันนี้ไปดิ กระบี่ครับผมฟันครับ หนูได้เค้กไปแค่สองก้อนนะ แต่ผมได้สาม อยากจะปล่อยไหม ก็ไม่อะ อ้าว กดตีทำไมวะเมื่อกี้ ไอ้นั่นมันมีเค้กเท่าไหร่วะ อ้าว ระบบมึงมาปิดอะไรตอนนี้วะ กูกำลังอัดคลิปอยู่เลย โหแม่ง อยากตีมันน่ะ ไอ้ตัวเนี้ย มันขึ้นไปข้างบนแล้วอะ อยากตีมันมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มัน เอ้ย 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 ไม่โดน เวรกรรม อื้อหือ มึงไม่โดน
A mouse is on site.
ไอ้เหี้ย แล้วมันก็ได้ skill มาสอง skill ครับอย่างน้อย โอ้ อ้าว จ้างไงกูว่าละ อ่า เฮ้ย มีแล้วเล่นระเบิดเหรอ
The mice have picked up some cheese.
ทัฟฟี่เล่นระเบิดนะครับ เห็นอยู่ เออเออไม่โดน
Mice have picked up some cheese.
กูจิ้มว่าว ไอ้นี่กูฟันว่าว ผมจะหาจังหวะทัฟฟี่ อือกิ้งเวลหนึ่งกูรู้ ยังไงมันก็ยังกิ้งเวลหนึ่งอยู่นะครับ เขาดันชี้ข้างบนนะ ตรงนี้เห็นแล้ว นี่ไงแล้วมันชี้ตรงนี้ด้วย ดันชีสเหรอดันชีสเหรอ ดันชีสเหรอ
They've pushed through a wedge of cheese.
นี่ไงล่ะไอสัตว์ ตบไปหนึ่งดอกไปเลยเฮีย อ่ะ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 เห็นนะเห็นนะ เออเออเออ โดน โดนมึง มึงโดนแล้ว มึงล้มแน่มึง
They've
มึงโดนแล้วเหรอ เพื่อน
two wedges of cheese.
ทันทีไปสองก้อนว่ะ แต่เพื่อนมึงโดนจับหนึ่งตัว ทัฟฟี่นางฟ้าทางนี้ครับผม อืม โดนกูเลยเต็มๆครับ ไม่ทันวะ ติดท้าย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  เอ้าไอ้โดนไอ้ห่าเลยวะ โหแม่งไม่โดน
They've pushed through three wedges.
โอ้จิ้มว่าวอีกกู เฮียแม่งดันจิตยาเลยวะไอ้ทัฟฟี่เนี่ยมันโหดเนี่ย ทัฟฟี่เนี่ยหืม ปิงเหรอปิงเหรอ ปิงเหรอ ยังฆ่าใครไม่ได้เลยแม่งคืออะไรวะ คือผมเล่นแมวไม่ค่อยเก่งนะไงประเด็นเนี่ยเออ
The mice have picked up some cheese.
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นนะกูเห็นนะ
The mice have picked up some cheese.
กูเห็นนะ เฮียไม่โดนเนี่ย skill มันมีข้อเสียในคือถ้าเรา skill ไม่โดนนะประเด็น อืมโดน โดนไหมเมื่อกี้น่าจะโดนนะครับ ก็น่าจะล่วงมาตรงนี้ไงล่ะกูว่าแล้ว โอ้ยปิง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  มึงปิงอะไรนักหนาวะ เร็วดิ กูจะใช้ skill ทำไมวะมันยิ่งหลุดเนี่ย หลุดชัวร์เลยผมว่าเนี่ย อืม มันกระตุกไปชั่วคู่เมื่อกี้ เออปลาจะกันเหรอปลาจะกันเหรอฮะกูไม่รู้ไม่ตีมึงไอ้สัตว์กูรู้ รู้มันจะให้ผมตีไงรู้เว้ย โอ้ น่าจะแพ้ครับเพราะว่าคือแม่ง แม่งนอนหนึ่งเขาเรื่อยๆ อืมที เดียวไปดิ
The mice have picked up some cheese.
สัตว์ เปิดปีกก็ช่วยได้ไม่เยอะหรอกเพื่อนมีคนดักแน่ๆกูว่าแล้วไงไอ้เหี้ยมันต้องมาดักกู เฮ้ยผมจะตายแล้วนะ กินยาก่อน กินอาหารด้วยผมต้องใจเย็นๆสักครู่นึงไงคือมัน ทำไมตอนกูเล่นเป็นศักดิ์ศรี killer นะทำไมกูไม่เก่งเหมือนแบบเล่นศักดิ์ศรี survival วะ น่าจะแพ้อ่ะคือมันเป็นทีมอย่างเงี้ยแบบกูยังจับใครไม่ได้ด้วยประเด็น เอาล่ะเราต้องทำมันก็คือเคลียร์ ค่อนข้าง
There's a crack in the wall. Stop the mice from escaping.
มึงมาแล้วเหรอฮะ มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอจ๊ะหืม เพิ่งมาเหรอ โอ้ยเดินช้าเดินช้าโอ้ยแล้วมึงยังไม่ลงมาให้กูอีกเนาะไอเป็ดนี่ก็แบบ คือมันจะไล่ตีผมอย่างเดียวเลยเว้ย โหแม่ง skill cooldown อีก ฮาเชี่ยมากเลย อืม
A mouse has been rescued.
ไอ้เหี้ยมันมีกาไทยเกลียดมากเลย โอ้ยกาไทย กินล่องหนเหรอกินล่องหนเหรอกินล่องหนเหรอ แน่จริงเข้ามาดิสัตว์ ปลาจะกาอัดแม่งเลย
A mouse has been rescued.
เหี้ยมีกาไทยอีกโอ้กูเกลียดหนูที่ใส่กาไทยมากเลย อืม เชี่ยยากมากเลยอะ ไอ้เหี้ยมานี่ไอ้สัตว์ ขอคิวได้ ปะเนี่ยประเด็น
A mouse has been eliminated.
เอ้า มาใช้พวกกันเองวะ อืมเอามึงมึงไอ้เหี้ยไม่โดนอีกไอ้สัตว์ ฆ่าไปได้สองตัวเว้ย ผมต้องรีบไปผูกอะ เร็ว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 กำแพงจะแตกแล้วเร็วเข้าทอมเร็ว
A mouse has been eliminated.
กำแพงมันจะแตกแล้วไอ้บ้า โอแพ้ครับโอเคแพ้จ้าตานี้ โอ้ ฟัก แม่ชิด คือผมทำได้แค่นี้คือส่วนสุดได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับ เฮ้อ อ้าวเกมหลุดอีก เออ โคตร บ้าบอที่สุดอะ แบบมึงยังบ้าบออะเออคือแบบ กูเล่นเมลแล้วกูเล่นไม่เก่งเนี่ยเวลากูเจอคนจีนเนี่ยไอ้หนูจีนแม่งแบบไอ้ใจร้ายมากเลยเฮีย ไอ้คนใจดำไอ้คนใจร้าย ไอ้เกมผีเวน แม่ง โอ้อะไรวะ พอผมเล่นเป็น survival นะผมเล่น survival เก่งนะ แต่พอกูมาเล่น killer เนี่ยกูเล่นไม่เก่งครับ แม่งแบบว่าอะไรวะ <laughs> โอ้กูเลยมาเล่น survival กูเล่นเก่งกูมาเล่น killer กูเล่นไม่เก่งเลย โอ้อะไรวะ กูเหนื่อยใจครับประเด็น เหนื่อยใจชิบหายครับบอกเลยกูเหนื่อยใจชิบหายอะประเด็นเออ เหี้ยมากเลยอะ โอ้แม่งแบบกูเพิ่งมาฆ่ามันได้สองตัวตอนท้ายเกมแล้วแบบอีกสองตัวแม่งหนีไปได้อะ มันเป็นทีมเว้ยเออ หนูมันเป็นทีมครับทีมเวิร์กซะด้วยมึงไอ้เหี้ย ถ้าผมเล่นแมวขาวคิดนะว่าแบบน้ำก็ฆ่าได้คือตอนที่ทัฟฟี่อัศวินทัฟฟี่นางฟ้ามีปีกอะมีโล่อะผมไม่ควรผูกเว้ยผมควรแบบปล่อยให้โล่มันหายก่อนแล้วค่อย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 ตีมันทีหลังเอออะไรแบบเนี้ย หรือถ้าแบบจะ work นิดนึงก็เล่นทอมอะจริงๆตัวเวลสองอะไรเงี้ย อุ้ยอะไรวะ บ้าบอครับบ้าบอแบบบ้าบอที่สุดอะ บ้าบอสุดๆครับ part นี้ <laughs> กูเหนื่อยใจกับอีหนูวิน อะไรเนี่ยมันให้รู้สึกกลัวใช่ป่ะ โอ้ skin A ให้ฟรีไว้เป็น skin A เฮ้ย skin ลุงเฟกเหรอนี่อะไรอะ แพ็คเลือกตัวละครนั่นเหรอ แพ็คเลือก skin แต่ว่า skin ใหม่ที่ผมอยากได้คือลุงเฟกอะแค่อันเดียวพอไป โอ้สอง ฮาโลวีนท้าดวลฮาโลโอ้นี่ไงมันแจก อ่า ใช้ซิดนีย์แข่งขันสิบอันซื้อเพชรเอาอีกแล้วครับซื้อเพชรหนึ่งได้ก็ได้ใช้ปีศาจทัฟฟี่สำเร็จการแข่งขันห้าครั้งใช้เจอรี่ปีศาจเข้าร่วมการผ่อนคลายสิบแมตช์เข้าร่วมผ่อนคลายห้าแมตช์ จัดทีมสิบห้าแมตช์จัดทีมสิบแมตช์ <laughs> เอออันนี้คืออะไรอ่ะ มีฮาโลวีนแสนน่ากลัวฟอกปาร์ตี้ทั้งเพื่อนน้อยล่าฝันเอ้ยเพื่อนน้อยล่าฝันสวยปะเดี๋ยวผมไปดูก่อน เพื่อนน้อยล่าฝันเหรอ เออ กูจะแลกอะไรดีวะ โอ้ซิดนีย์ยังดาวน์โหลด skin ไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ย กำเอ้ย นี่ skin ที่มันเอสนะครับผมต้องกดดาวน์โหลดแล้วก็กดดาวน์โหลดทั้งหมดก่อน ร้อยห้าสิบสาม skin อ๋อนี่ไง skin ปีศาจน้อย เท่นะแต่ว่าต้องเติมเงิน ให้ <laughs> กูเติมอีกแล้วเหรอ skin เอ แขกเก็บโอ้ skin ดูแบบ หวานนะลุงแต่กูไม่ชอบอ่ะ อืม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 ผมไม่ชอบ แมรี่ skin A มีแค่ skin เดียวผมต้องไปดูทัฟฟี่ไอ้ทอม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  ทอม skin S ผมไม่มีนะอยากได้อะแต่ไม่มี อ๋อนี่ไงเป็นฟักทองกับใบไม้เหรอ ไม่เท่าไหร่นะ ฟักทองกับใบไม้ไม่ค่อยเท่อะ พิซซ่าทัฟฟี่ skin A นี่ไง skin ใหม่ อุ้ยเท่เฮ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่ เป็นหัวใจแบบว่าทองอ่ะชอบ เออเท่ เพื่อนน้อยล่าฝันมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฟักทองกับแต่ผมชอบอันนี้อ่ะ อันนี้เท่อะปาร์ตี้ฟักทองผมชอบอ่ะใส่นี้ด้วยอุ้ยเท่ เท่สัตว์เลยอ่ะ <laughs> โคตรเท่ไอ้เวน โคตรเท่นะครับบอกเลย อ๋อนี่ไงโปรโมชั่นวันฮาโลวีนก็มีให้นี่เนาะ อ๋อมันซื้อได้ครับ โอ้โหสแตมร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเลยล่ะ โหนี่ห้าร้อยครับโอเคผมซื้อไปก่อนแล้วกันเนาะ นี่ก็ซื้อไว้แล้วแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวละหนึ่งอัน มีแค่สี่อัน อ๋อนี่แลก skin ใช่ไหม เอ่ออ๋อเลือกหนึ่งใน skin ถาวรที่คุยได้ผมจะเลือกเพื่อนน้อยล่าฝัน ปาร์ตี้ฟักทองกับฟอกโอ้โหมันต้องมี สามสิบห้าเลยครับ มันจะครบไหมเนี่ยสามสิบห้าชิ้นเนี่ย โอ้โหเยอะนะครับ สามสิบห้าชิ้นเลยเนี่ย นี้ทำได้เป็นสิบสิบใช่ไหม นับเยอะก่อน สิบสิบห้ายี่สิบ ยี่สิบยี่สิบสามยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบห้าโอ้โหครบพอดีครับคือต้องเล่นอันนี้ทั้งหมดนะ ยังเยอะอะ จัดทีมเล่นนี่ไงเพื่อนจัดทีมเล่นต้องเล่นสิบสนามเนาะแล้วก็โอ้สิบห้าสนามเลยครับ ป๊าดยังเยอะ เยอะมาก ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะพอกูเล่น พอกูเล่นหนูนะแม่งกูเล่นมาชนะพอกูเล่นแมวกูเล่นชนะใช่ชนะดีนะ เอ้ยอย่างวะ <coughs> นะ ตาม quest นะครับเขาให้เราใช้ทัฟฟี่ปีศาจใช่ไหมสองแมตช์ซึ่งผมก็ต้อง ใช้ทัฟฟี่ปีศาจนะครับ สองแมตช์ ผมชอบ skin ปาร์ตี้ฟักทองอะคือมันเท่อะหัวใจแบบระยิบระยับเท่ นะ เท่สัตว์เลย อาจจะไม่ได้พูดนะว่าผมก็ทำคลิปอยู่ ปะ ไปครับผม เล่น เอ่อ สิบห้าครั้ง โอ้ พ่อมันก็เล่นสามสิบห้าแมตช์ โอ้ my god ไม่ซื้อดิวะ เยอะไปไหนเหรอ อือหือ เต็มหน้ากูเลย เหี้ย มึงตาย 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 มึงจะตายไหม ผมต้องเล่นนะครับ เอ้ย แต่ว่า skin ลุงเฟกครั้งนี้มัน มันไม่ค่อยสวยอ่ะ เออ ไม่เหมือนราชาดิสโก้อะ ราชาดิสโก้เท่กว่า นี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ โอ้ ไม่สวย ไม่สวย มันกระเทยมากลุง คือมึงชุดแบบ ชุดมึงเหมือนผู้หญิงมากเลย อืม อย่าบวย แต่ว่า skin ซิดนีย์มันอยากได้อะ แต่มันต้องเติมไง ซึ่งผมไม่อยากเติมแล้วครับ ให้ฟรีได้ได้ไงวะเนี่ย ไม่ให้เว้ยเกมบอกกูไม่ให้มึงหรอกโอ้ไอ้ใจร้าย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ใจร้ายนะมึงอะ ไม่ให้กูเลย ไปสำรวจแล้วผม
Retreat!
อืม ไม่โดน
Cat is on fire. We can do this!
อ้าวเฮ้ยไปปลุกมันทำไมวะ ถ้าผมทำภารกิจหมดผมก็แลก skin พร้อมเครื่องประดับได้ อย่างละหนึ่งอัน ก็คือผมจะแลกปาร์ตี้ฟักทองกับเครื่องประดับที่ผมชอบอะ ชุดส้มเหมือนแบบชุดรับแขกมันเท่ดีอะ เออ อัปเดตสิบสี่มึงอัปเดตอะไรไม่อัพครับ มึงมาอัพ skin โหไอ้บ้า คืออย่างน้อยๆมึงอัพแบบ skill ใหม่ก็ได้ กูอยากเล่นอะ skill สองอะ ตัวอะไรก็ได้ กูอยากเล่นอะ แต่มึงไม่เอาเข้ามาสักที ผมไม่รู้ว่า
Hold on! We can do this!
มันจะ อีกเท่าไหร่นะครับ
Thanks.
มันจะนาน กูก็ไม่เข้าใจเนาะ เออ เอาอะไร เอาใจกันด้วยแล้วกัน อืม ซื้อสองแถมหนึ่งครับ ดูดิ ซื้อสองอันแถมหนึ่งชิ้นครับ เค้ก อี พี เล่นแมวแม่ง กูโคตรหัวร้อนไอ้เหี้ย หัวร้อนสัดสัด โอ้ ขอโทษ ไปปลุกมึงทำไมวะ แม่งตะโกนลั่นบ้านเลยเหี้ย ไอ้ได้สาม skill โคตรแจ่ม แจ่มแมว แล้วเพื่อนแม่งก็ขึ้นไปข้างบนทำไมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างบนด้วย เอาล่ะ ทางนี้มันไม่มีอะไรนอกจากความว่างเปล่านะครับผม ไม่มีหรอกนะ แมวบอทมันไม่กินยาล่องหนหรอกประเด็น กินก็บ้าละ ที่จริงชอบตัวนี้แต่ว่าถ้าวิ่งมันดูแบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบ เหมือนตัว ตัวธรรมดาแบบช่วงเจอรี่วิ่งดีกว่าอีก แต่ว่า skin ไอ้ตัวนี้แจ่มนะ ชอบแต่ว่าคือแบบมันไปแล้วอะ
Get the cheese!
เออ ช่วงนี้ถ้าผมไม่ได้เข้าเกมบ่อยผม ก็
A wedge of cheese has been pushed through.
ดอง ดาวไว้ดีกว่า อาจจะไม่ได้เข้ามาบ่อย อัดคลิปเกมอื่นไปด้วยอะไรเงี้ย โอ้โห วิ่งโคตรเร็ว อันนี้ชอบเรื่อง speed นะ จุกแมวได้สบาย แต่ว่าถ้าเจอเหี้ยแมวดำแม่งแบบ ทีเดียวตายมึงร้องกันแน่หมดเลย ทีเดียวตายอะ ดันไป เล่นผ่อนคลายด้วยก็ได้ สักสองสามแมตช์ เพราะกูต้องทำผ่อนคลายแล้วเพื่อนแม่งไม่ใส่หมวก แล้วเพื่อนมึงจะ เติมเกรดไว้ทำไมไม่ใส่หมวกวะ กูไม่เข้าใจนะว่าไม่ใช่ไม่ใส่หมวก
Retreat. Push through.
ที่จริงตัวนี้มันดีกว่ามายากลก็คือมันเพิ่มเลือดตัวเองได้ แล้วก็มันสามารถนี่ครับผมทำอย่างนี้ได้นะครับ ใช้พลังจิตในการเอาสิ่งของไปกับตัวเองก็ได้แต่แบบที่เราไม่ต้องมาถือแบบมึงสมมติแบบเราถือปืนไว้ใช่แบบเพื่อนโดนจับใช่ไหมเราต้องอันนี้ไปด้วยแบบ เองก็ยิงปืนใส่แม้มันตายแล้วก็แบบค่อยอันนี้ก็ได้เว้ย นี่วางไปโอ้โห easy ครับ มันครบเครื่องอะ ทั้งเพิ่มเลือดตีแรงวิ่งไว คือมันครบครันแต่ว่า
Push through.
ข้อเสียคือมันบางครับผม เอาอันนี้เวลสองมา summon item ตอนท้ายดีกว่า อ้าวไอทอมมาไอหน้าฟักทอง ไอหัวฟักทอง ไม่กลัวมึงหรอกไอฟักทองโง่ ฮ่าฮ่า กินลาฟี่สวีทก็ไปแทงแมวนะมันไม่ใช่สายเนี่ยมันไม่ใช่สายดันเป็นสายแทงไม่ใช่เหรอ เออเนาะดันชี้ช้างมันจะมา ดันอีกเนาะ แกไม่ใช่สายดันแกเป็นสายแทง
Thanks.
นี่ไงยัดเข้าแม่งเลยอ้าวหวัดดีไอ้น้องมาสิมึงเข้ามาสิ เข้ามาสิเออเข้ามาสิ เข้ามาสิ ปาใส่หน้าแหกนะ เป็ดเป็ด มึงเปิดหาป้ามึงอะเป็ดจะปิดประตูมึงก็มาเปิดไอ้ตัวนี้ผมเกลียดมากเลย คนละเกลียดเกลียดเป็ดมึงจะเปิดทำไมกูปิดมึงก็เปิดมึงเปิดกูก็ปิด โอ้ บ้าบอที่สุด
Push through.
ติดตัวเวล สาม
There's a crack in the wall.
จะทำให้เราตีแรงครับผมเปิดประตูช่องใต้ดินด้วย แต่ผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ทันแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องเอาไปก็ได้เดี๋ยวเอา แจกันแจกันไม่ได้เฟี้ยงเลย แจกันกูถือไว้แทบไม่ได้เฟี้ยง เอาละมีจานผลไม้ไหมอ่านี่ไงจานผลไม้ที่มันเป็นตัวปัญหานะครับที่เรา ใช้ไม่ได้แล้วก็วางกับพื้นแล้วก็ปาทิ้งครับผมแล้วก็ summon มาเพิ่มครับแล้วก็ยิงครับอย่างนี้ครับ easy มากครับผมเนี่ย โห easy อ่ะ ไอ้เหี้ยโคตร chill จบแล้วครับ chill มากตานี้ chill แบบ โหโคตร chill อ่ะ ถ้าเป็นแมวดำเนี่ยกูไม่ chill ละตาย อนาถมากเลยทุกคน อนาถจิตอะตายทีเดียวโห อนาถชิบหายเลย โอ้ย อะไรเนี่ย ให้แลกอะไรอีกวะ รับลูกอม กูว่าถ้าให้กูรับลูกอมกูก็ต้องไปเติมเงินอีกแน่เลยกูว่าเนี่ย อืม แน่นอนให้กูเติมอีกแล้วใช่ไหมใช่ กูไม่เข้าใจว่าคือมึงต้องการเงินจากผู้เล่นอะไรขนาดนั้นแบบมึงอยากได้เงินเหรอ แบบมึงให้กูเติมเพื่อมึงอยากได้เงินใช่ไหม เอออ้าวเจอเพื่อนตัวเอง อ้าวเจอ เออกาดทอมนะครับเพื่อนผมเอง แม้เปลี่ยนกรอบรูปมา เมื่อกี้เนี่ยผมจะจำไม่ได้อะจำได้แน่นอน แต่เขาไม่กดนะ ทำไมไม่กดวะ นี่ครับตกไปซะมึง เขาไม่กดครับ อย่างวะ บันทึกอยู่ปะ โอเค บันทึกความคืบหน้าอยู่ ได้เท่าไหร่ละ ยี่สิบสี่นาทีละ